สาม มามาไป
ไอตัวนี้ลูกสองควง
ตรงขวาเมื่อโคมนี้ สาม
นี
ก็อยากเก็บสี่เหมือ่นกัน
ยิง
เอ้า
เอ้าล็อก
เฮ้ย
เสือกน็อกตัวล้ม
ตัวล็อก เอ้าจบ
แหมเกือบหล่อแล้วเชียว
ดูเอ้ยดู
เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังนะ
สวย
เออ
ไม่ได้สังเกต ไอ้หูมันแดงแล้วนี่หว่า บ้านแอลกำลังไป เจ็บมากเลย
จำได้ไหน
อยู่กับพี่นี่เออออกไปข้างหลังแล้ว สวย ไม่ได้เอาโมโคมาแฮะ
ไม่ได้เอาสมองมาไม่ไหวแล้ว
เปิดโคโน่อยู่นี่
หมดลูกสุดแล้วเหรอ
เฮ้ยตัวขวายิง
อยู่บนบ้านแต่ว่าเออเป็นไงนำก่อนแล้วไงอ่ะ
สวย